อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็เต็มแล้วครับเสี่ยเจิดไม่เต็มดีอ่ะนั่นแหละ พอประมาณครับผมประมาณสัก8 ถึง 9 ตันครับผม นี่ครับรอๆเลย เอา รอไปเลยลองดูครับ ลองแบบไม่ต้องคีบดันอ่ะ ถ้าดินมันไม่น่วมก็ไม่เป็นไรครับมันออกได้อยู่แล้วอ่ะ เปลี่ยนอีกแล้ว แต่คันนี้เปลี่ยนโมเล่ก่อน เจบอกว่าขอลองดูหน่อยฮะ ก็เอานั่นแหละออกจากไร่ไปอยู่ไปตรงทางตรงทุ่งนาตรงนั้นครับ ตรงอีแตนจอดตรงนั้นนะ ลองดูก็ต้องลองดู อย่าลื่นนะลื่นใบอ้อยอะ เนี่ยคีบก็ทำงานอยู่นี่คีบ ค่อยๆเหยียบคันเร่งไปครับเหยียบแรงไม่ได้มันกระโดดละ เพราะว่ามันหนักหลังเนาะ ก็น่าจะแห้งแล้วนะเพราะว่าผ่านไปแล้ว 2-3 วันแล้ว โอ้โหยุบนิดนึงฮะ นี่ครับทางเก่าที่จมครับผม บริเวณนี้เลย จะไปทางใหม่ตรงนั้นนะ โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเค โอ้โหแรงดีครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตกเกียร์ พานั่งหน่อยเดี๋ยวพานั่งหน่อย นิ่มๆเลย เดี๋ยววันก่อนด้ามเกียร์เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย <laughs> หลุดเลย ไม่เป็นไรครับเกียร์ลูกสอง เนี่ยลูกแรกนี่ลูกสองครับ โอ้มันจริงๆครับ เอ้านึกว่าไปแล้วทินหมู <laughs> วิ่งตามดีกว่า โอ้โหไหวอะไหว เรียบร้อยฮะ เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ